ชิ้นเบลเลอร์เธออะ
บีฟเวลลิงตัน อันดับหนึ่ง
วันนี้จะถ่าย vlog
จริงเหรอ
จริง สวัสดีค่ะ สวัสดีจากซานหลี่ถุนค่ะ โอ้ย สภาพต้องหาถ่ายตอนที่ไม่มีคน เพราะว่าเขาบอกว่า เอ่อ บางทีเราอาจจะแบบไป เราไม่ดีนะคะ ติดถ่ายติดหน้าคนอื่นไม่ได้รับความยินยอม วันนี้วันเสาร์มากันสองคนค่ะ ดิฉันลืมเอาไมค์มาด้วยอ่ะ คือเอามานะแต่ว่าลืมถือมาด้วยอ่ะ หาอะไรกินกันค่ะ วันนี้เราอาจจะเจอ
ไม่เอา food court แล้วนะ
ไม่เอา food court แล้ว เฮ้ย ไปดูร้านญี่ปุ่น <laughs> มาจีนกินอาหารญี่ปุ่น มันหายาก
ร้านญี่ปุ่นไหน
ไก่ทอด
ปูลิงเคิลปะ
ฮะ
ไอเนี่ย
ปูลิงเคิลคืออะไรอ่ะ
ปูลิงเคิลคือผงอีเหลืองๆไง
อ๋อ หาอะไรกินกันจ้า เราลืมบอกเขาว่า เราจะกินที่นี่ แต่เขาไม่ได้ถามเราป่ะ
เขาไม่ได้ถามฉันเพิ่งพูดไปเองว่าเขาไม่ได้
เออ เขาไม่ได้ถามเราอ่ะ พอเห็นใบเสร็จเขียนไหว้ใต้ก็เลยแบบ สังเกต
เหมือนโกโก้ไอต้นเลย
อะไรนะ
เหมือนโกโก้ไอต้นเลยรู้จักโกโก้ไอต้นปะ ลอง search เลย เขาอยากกินปะ
อ๋อ ไม่น่าเขาตอบเขาดูสนใจกล้องฉันอะ
ใช่เขาดูสนใจเธอมากหรือว่าใส่ชุดสีชมพูเหมือนกัน
ดูสนใจมาก หรอ ไม่ใช่ละ
มันเจาะไม่ได้หรอ
เดี๋ยวให้ดู
มันเจาะได้
ฉันกลัวแตกอะ
ไม่เจาะในนั้นหรอตามจะได้ตามรูไง
เพราะว่า
เออเลยไม่ใช่ฝาหรอ
อ๋อ
ฝาพับลงไปก่อน
เอ้ยเสียเสียค่ะ ลองละ องุ่นมะนาว
เปรี้ยวไหมหวาน
หวาน
อาจจะแล้วแต่ร้าน
แต่อร่อย อืม
ก็ดีอร่อยก็ดี
แปลกๆแต่อร่อย ถ้าให้กินไหมกินอีก อืม
แต่ว่าจะสั่งหวานลดลง
อืม พอเจ็ดสิบก็คือถือว่าแบบ ยังหวานอยู่ ฟีลลิ่งของการกินชา รู้สึกประทับใจอีเตียนเตียนมากกว่า
อื ม มันข้ามไปแล้ว
ได้ อีกนิดเราจะทำเพจรีวิวอาหารได้แล้ว
โอ้ baby
คืออะไรอ๋อ เฮ้ยทำไมที่นี่มันอ้วนหมดทุกตัวเลย เขาเลี้ยงด้วยอะไรอ่ะ
เขาถ่ายหมาเขาได้ไหมตอน พี ดี พี เอ ป่ะ
ถ่ายได้แหละขณะคนจีนคนนั้นยังถ่ายคาปิบาร่าลงเลยว่าดีจ้ะลูก
อ๋อ ไอ้อ้วน
เอ้ยตกใจ ตกใจนึกว่าทำไมเสียงมันใกล้ขึ้น เพิ่งรู้ว่ามันมีเหมือนเป็นเจลลี่องุ่นด้วยอ่ะ เอ้ย เราเป็นนักทำคอนเทนต์ป่ะ
อันนี้เราจะไปกินอ่าไอ้นี่ที่เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วว่า
อ้าว
เปลี่ยนเมนูแล้ว
อ๋อ อ้าว ไม่กินอันนั้นหรอ
จะกินชาใส่ล้างปากไหม
อ๋อ
เฮ้ยที่นี่ดีป่ะ
เย่เย่
โนเยเยโนทีอ่ะ
เอ้ยแต่ตรงนั้นก็มีนะ เธอจะลองอันนี้ก่อนเหรอ
ลองไหม
อ่ะได้
เอ้ยเดี๋ยวไปลองที่นู่นวันหลังแล้วกันยังเหลือให้อยู่อีกตั้งหลายวัน
อืม เผื่อไปลองด้วย เย่เย่ปุเผาชา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปุเผาชาแปลว่าอะไร
ปูเผา
เผา
เผาคืออะไรเผาเมี่ยนเหรอ
ชงชาปะ
เผาหมายเผาเดียวกับเผาเมี่ยนปะ
เผา ใช่ น่าจะใช่อ่ะอืม
แช่
แช่
เออ
แบบมันใช้กับนั่งแช่ได้เลยนะ
แล้วทำไมถึง แล้วทำไมถึงโนเยเยโนที
ไม่รู้อะ นั่นสิ ใครก็ได้บอกที
น่ากินมากเลยอะทาร์ตอะ
น่ากินมากอะทุกคน เฮ้ยช็อกโกแลตเยิ้มๆเลยอะอยากลองไอ้นั่นอะมันมีลูกเกดหรอไม่อยากกินลูกเกดอะอยากลองไอ้เนี่ย beef Wellington อะ beef Wellington อันดับหนึ่ง เดี๋ยวมีอีกหลายสิ่งที่เราอยากกินอีกเยอะเลยอะค่อยมาใหม่ <laughs> ซานหลี่ถุนคือบ้านหลังที่สองอุ้ยน่ากินมากอะอยากลองกินเลยอะ
นี่
ยังไม่มีใครไล่เรา
ยังยังตอนนี้ยัง
<laughs> ที่นี่มันจะทำอะไรก็ได้เออ
ถ่ายก่อนว่าเรานั่งอยู่ตรงไหน
เออ
จะเริ่มละ
เฮ้ย
จ้วง
กินยังไงวะ ชิ้นเบอร์เลอร์เธออะของเธอรวมทั้งหมดเท่าไหร่
ห้าสิบกว่าหยวน
ห้าสิบกว่าหยวนสองร้อยห้าสิบกว่าบาท ไม่แพงนะสำหรับขนมชิ้นเบอร์เลอร์ทั้งสองชิ้นนะอร่อยปะ
อืม อืม
เออ
อืม
เออเนาะ
อืม
เดี๋ยววันหลังฉันจะมาลองอย่างอื่นกลัวซื้อไปเยอะแล้วกินไม่หมดอ่ะเป็นคนกินนิดกินหน่อยอ่ะ
อืม อืม
เลิศร้านชื่อว่า Butterful and Creamerous เริ่มสนุกและชีวิตเมืองจีน แต่ใครก็ได้เอาหนูกลับบ้านไปที beef Wellington ของเราค่ะ ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยอ่ะ เสียใจอ่ะ อย่างน้อยมันจะได้ตัดเสียงรบกวนไปได้เยอะหน่อย เราจะชิม beef Wellington ของเราบ้าง อืม อร่อยปะอร่อยอ่ะ คือ เป็นคนชอบกินแป้งพายอย่างเงี้ย หอมหอม จริงๆมีคนบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่สำหรับไม่รู้สึกว่าโอเคอ่ะ ให้คนอื่นดูก่อนว่า
เรานั่งอยู่
เนาะ อะไรวะบันได แต่ยังกัดไม่โดนเห็ดเลย หอมพายอร่อยมาก อืม อร่อยนะแล้วแต่คน ชอบอ่ะ ชิ้นละร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทแต่ว่า เนื้อเป็นเนื้อเห็ดเป็นเห็ด
ของเธอกี่บาท
ร้อยเจ็ดสิบหก
ชิ้นละร้อยเจ็ดสิบหก
อืม เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาอีกนะคะเพราะว่าอร่อยมาก
มันใหญ่จริง
อืม
แต่คืองงว่าเขาคีบต้องคีบยังไงให้มันไม่แตกอ่ะ
จริง
เพราะว่ามันแบบ มันกรอบอะข้างนอกอะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เปล่าขออภัยในเสียงรบกวน รอกัดลองน้ำหอมกันค่ะ เออ ลุ้นนะ
ไปไปกันเถอะช่วยลอง
อ๋อ
แต่อยากรู้ราคามันเขียนปะ
อ๋อ มันเขียนอ๋อ
ไม่เขียนไม่เขียนด้วย
เออก็จะไปให้ข้าวอ๋อ อ๋อ
แน่เห็นไหมล่ะเทสดี
ป่าปะก็ หรือ เอาเลย กลับแล้วค่ะบ้านหลังที่สอง ตอนแรกไอ้นี่ เกือบแล้วเกือบแล้วใจหายแล้วกลับใจหายแล้ว
อะไรนะอะไร
เกือบใจหายแล้วเมื่อกี้ <laughs> ตำรวจเมื่อกี้ตำรวจเดินมาไงกลัวเลยถือกล้องอย่างเงี้ยกลัวเดินเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ตกใจตกใจหมด ที่สุดแห่งความใหญ่โต
เอาถ้าเทียบกับประเทศไทยจะรู้สึกว่าคนไทยแบบ แต่งตัวมากกว่า
แต่งตัวกว่าเออ
ดีทง detail layer แบบ
เออ
ขนาดอากาศร้อนขนาดนั้นอะ
แต่จริงๆที่นี่ก็ยังดีนะคนเป็นยังแต่งแบบสีเสื้อแบบสีสันอะเออ
ได้ยินปะ
ได้ยินแหละเขาบอกว่าอะไร
เขาเลิงคือแบบยาวเธอในคลิปได้ยินไหม
หรอ จริงเหรอ จริง
ในคลิปได้ยิน ถ้าเราไปแล้วเขาจะบึ้นอีกไหม
ไปดู นั่นน่ะดีเขาจะบึ้นอีกรอบปะเราไปดูรถสปอร์ตที่เขาบึ้นบึ้นกัน เฮ้ย เออ มันได้ยินเสียงปะ
มันได้ยินในคลิปมันได้ยินแห
ไป เรามาไม่ทันบึ้นรถอะ
หนึ่งสองสาม หนึ่ง หนึ่งสองสาม
นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแต่คนเยอะมากเลยอะคนเริ่มเยอะแล้วตั้งแต่เกือบเกือบสิบเอ็ดโมงกว่าๆฟินเหมือนกันนะเดินเล่นนะถ้าหน้าหนาวน่าจะเดินได้เยอะกว่านี้เพลินๆเย็นๆ เดี๋ยวรอรอรอทริปอื่น
แล้วคือแบบ
ค่อนข้างใหญ่โต แสงสวยอะคือต่อให้ iPhone สิบเอ็ด มันจะถ่ายไม่สวยแต่แบบอ้า
แสงข้างหน้า
จริง เฮ้ยดูวันหยุดดิคนเยอะมาก ชีวิตเมืองจีนของแท้
โหดอ่ะ